ทำความรู้จักอิ๋งอิ๋งสิทธิณี พิธีกรดังหลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้อีกไม่นาน ก่อนเจอเรื่องพีคสามีนอกใจ ทำแฟนคลับถึงกับตกอกตกใจเมื่ออิ๋งอิ๋งสิทธิณีพิธีกรชื่อดัง ประกาศผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตนเองนั้นป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และจะอยู่ได้อีกไม่นาน วาระสุดท้ายของชีวิตละ หากไม่ตื่นพรุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก หมอบอกอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะเขารู้เขาถึงทำแบบนี้กับเรา ความรักเป็นแบบนี้หรอ ซื่อสัตย์กับเขารักและเทิดทูนมาตลอด ผลตอบแทนเป็นแบบนี้เอง ไม่ได้อยากประกาศ แต่อยากให้คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบเรา รู้เท่าทันคนอยู่ข้างๆ ว่าเขาคิดอะไรกับเรา เราสมควรมอบอะไรให้เขาก่อนตาย เพื่อตอบแทนความดี พร้อมเผยชีวิตรักกลับโดนสามีนอกใจแบบนี้ สำหรับประวัติของอิ๋งอิ๋งนั้น เธอมีชื่อจริงว่า สิทธิณี กิตติสิทโธ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนศรีอยุธยา ต่อมาได้สำเร็จการศึกษาปปร ยี่สิบ ที่วิทยาลัยการทัพบก ชุดที่ ห้าสิบแปด และเรียนต่อจนจบระดับปริญญาเอก ได้ยศด็อกเตอร์มาประดับ อิ๋งอิ๋งมีน้องสาวหนึ่งคนคืออิ่งอ้อย สิทธิวดี ทั้งคู่เคยทำรายการท่องเที่ยวด้วยกัน ก่อนที่จะต่างคนต่างมีครอบครัวกันไป แต่อิ๋งอิ๋งเองนั้นก็ยังทำงานด้านพิธีกรอยู่ อิ๋งอิ๋งยังเปิดบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทสิทธิณีครีเอชั่นจำกัด ได้รับผลิตรายการหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรายการเปิดโลกสดใส รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน รายการคนไทยใต้ร่มราชันเป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังเป็นบริษัททัวร์ที่พานักเดินทางไปท่องเที่ยวได้ทั่วโลกอีกด้วย แต่ต่อมาเธอนั้นได้ป่วยเป็นโรค เอส แอล อี ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานพอสมควร หลังจากนั้นได้รักษาโรค เอส แอล อี จนดีขึ้น แต่ต่อมาไม่นานเธอก็กลับเป็นโรคมะเร็งอีก โดยอิงได้เปิดเผยว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เชื้อมะเร็งได้ลุกลามไปยังปอดและต่อมน้ำเหลืองแล้ว และตอนนี้ก็นอนติดเตียงมาเป็นเวลา สาม ปีเต็มๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เคยหยุดหายใจในขณะทำคีโมมาแล้ว แต่หมอได้ช่วยปั๊มหัวใจช่วยเธอเอาไว้ได้ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ